สวัสดีครับวันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการ วันนี้มีรถ Isuzu มานำเสนอหรือมาแนะนำวิธีดูรถ จากท่านใดที่สนใจรถมือสอง ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนครับผมเฮียหมวยเป็นกรรมการของห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการเองครับ แล้วจะมีวิธีแนะนำให้ดูรถมือสองว่าเป็นอย่างไร รถรุ่นนี้มีอะไรบ้างคันนี้เป็น Isuzu เป็นโฉมแม็กซินัมเป็นรถปีจดทะเบียนปี 2011 โมเดล 2010 เดี๋ยวเรามาเริ่มดูภายในดูว่าเรือนไมล์ รถปี 2010 เนี่ย มันเป็นอย่างไรเชิญชมครับ เดี๋ยวเราให้ดูภายในเริ่มจากดูภายใน รถคันนี้เป็นจดทะเบียนปี 2011 แต่โมเดลวันเดือนปีผลิตปี 2010 ในรถปี 2010 เนี่ยมันจะเรียกว่าแม็กซินัม สังเกตดูใหม่ถ้าเป็นรถปี 2010 ใหม่จะขึ้นเป็นสีเหลืองแต่ว่าถ้าเป็นตัวก่อนๆ จะขึ้นเขียวแต่ถ้าเป็นตัวนี้คือเป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเป็น All New นะ ใหม่จะเป็นสีเหลือง ในด้านภายในก็จะเป็นสีเทา คือเทาแบบ ดูสะอาดทั้งคันกับกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้ามีทั้งสองฝั่งเป็น เครื่อง 2.5 เกียร์ 5 สปีด เดี๋ยวให้ดูว่าวิธีรถมือสองต้องดูตรงไหนมั่ง วันนี้ผมเฮียหมวยก็จะแนะนำให้ดูคือพาชมรถแบบรอบๆคัน เดี๋ยวเราเริ่มจากวงกบว่า ทำไมถึงอยากให้ต้องให้ดูวงกบ วงกบเนี่ยเป็นลักษณะของรถบ่งบอกว่ารถโครงสร้างเดิมคือรถไม่ฟ้ามมา วงกบมันจะอยู่แบบไหน ลองดูวงกบดูครับ ครับถ้ารถที่โครงสร้างที่จะไม่มีโดนอะไรมา ก็พูดย่อๆคือไม่ได้ฟ้ามมาครับเม็ดอาร์คจากโรงงานเขาจะยังอยู่นี่คือเป็นรถ จุดแรกของโครงสร้างรถ ครับเดี๋ยวดูรอบๆคันนี้เป็นสีเทา เรียกเทานกพิราบอะนะเทาออก ฟ้าก็จะดูสวย เป็น XLX รหัส XLX นี่คือเป็นรถกระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง XLX เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายครับมาดู แบบมันจะเป็น 2.5 ครับ 2.5 เป็นสีเทา เป็นรถราคาอีก ทางเลือกอีกทางของราคารถช่วงหารถแบบ ประหยัดและรถรุ่นนี้เป็นรถแบบนิยมมากๆครับนิยมตลอดเดี๋ยวดูฝั่งซ้าย เดี๋ยวให้ดูสังเกตว่ารถ รุ่นนี้มันเป็นอย่างไรครับดูฝั่งซ้าย ในด้านล้อแม็กคันนี้จะใส่ล้อแม็กเป็น ล้อแม็กขอบ16ขอบ16เป็นทรงแบบ รถ เราสังเกตเดี๋ยวให้สังเกต ดูซุ้มล้อว่ารถที่มันไม่ได้โดนอะไรมา มันจะอยู่ลักษณะไหนอะลอง ตากล้องลองข้างกล้องลองชม ครับเราสังเกตดูด้านขาซีอะไร ซุ้มล้อ เดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อได้เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูฝั่งซ้าย ฝั่งวงกบบานซ้ายว่ารถเดิม ทั้งสองฝั่งมันเป็นอย่างไร ครับฝั่งซ้ายครับ ครับในโฉมแม็กซิมัมเนี่ยมันภายในจะเป็นสีเทาเทาออกดำกระจกไฟฟ้ารถคันนี้ยังดูเอี่ยม เจ้าของเดิมก็ใช้ดีมาระดับหนึ่งเอี่ยม เบาะยังไม่ยับ ยังผ้าเป็นผ้าแต่ยังความสะอาดแต่ทางร้านสมวยก็จะทำความสะอาดให้แล้วเดี๋ยวดูวงกบฝั่งซ้าย วงกบฝั่งซ้าย ครับเม็ดยังอยู่ เม็ดยังอยู่นี่คือ เป็นรถที่ไม่ฟั่มมา รถที่แบบ ถ้าเราได้รถโครงสร้างเดิมไปอ่ะ มันจะดีอยู่อย่างเวลาขับใช้งานนะโอกาส ลมที่จะเข้าห้องโดยสารนะก็จะมีน้อยมากเพราะว่าโครงสร้างมันไม่บิดไม่เบี้ยว เป็นหัวใจหลักของห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการ ที่เอารถเข้ามาครับ จะเป็นหัวใจหลักจะเคร่งเครียดมากเลยเรื่องในสภาพจะต้อง เพจเดิมโครงสร้างเดิมเครื่องเดิม เป็นหัวใจหลักเพราะเรา ต้องการให้รถที่เอาไปใช้ได้คุณภาพครับ เดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อหน้าช่างกล้องลองซูมด้านหน้าให้ดูที่ว่า ซุ้มเดิมมันไงเราสังเกต ซุ้มมันจะเรียบ คือรถไม่ได้ปั้มมาคือไม่ได้ชนมันจะยืดจะไม่มีรอยยืดเหล็ก ไปดูด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟ เขาเรียกไฟโฉมข้าวหลามตัด จะดูสวย รถรุ่นนี้นะ ห้างส่วนจำกัดสมวยบริการเนี่ยขายรถ มากว่า 20 ปี คือ เรามีประสบการณ์การซื้อรถดูรถ จะหารถแบบไหนเพื่อให้ผู้ใช้หรือลูกค้าที่ต้องการซื้อรถไปใช้ให้ได้รถที่ดีกลับไปใช้ เราก็จะมีประสบการณ์พอสมควรเรียกว่า เยอะครับประสบการณ์เดี๋ยวเปิดดูให้ดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องให้ฟังเสียงเครื่อง ดูห้องเครื่องเราจะ เดี๋ยวเฮียหมวยแค่สังเกตว่ารถ หน้าตาเดิมเขาดูตรงไหนหน้าตาเดิมเขาดูตรงไหน รถหน้าตาเดิมที่ไม่มีชนหน้ามานะ ก็จะดูแรกๆเลยเริ่มที่แผ่นเพจ คือคานหน้าและแผ่นเพจ เพจนี่หมุดจะไม่มีรอยแกะแผ่นเพจจะ ดูคานหน้าตากล้องช่างกล้องไล่ดูว่า คานหน้าเดิมมันเป็นค่อยๆไล่ดูช้าๆช่างกล้อง ช่างกล้องให้ดูฝากระโปรงหน่อยซิว่ารถ เดิมมันเป็นอย่างไรมันจะมีเม็ดอาร์ต มีสติกเกอร์การวิธีใช้น้ำมันเครื่องต่างๆดูเดี๋ยว ช่างกล้องซูมให้ฟังเสียงเครื่อง ฟังช้าๆไล่ รอบๆบริเวณให้ ก็ให้ดูว่ารถคันนี้ มันเป็นอย่างไรมาเครื่องเดิมสเปคเดิม ไม่ได้แต่งไม่ได้ซิ่งอะไรมาขายรถแบบเดิมๆห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการอยากขายรถเดิมเพราะรถเดิมเนี่ยมันดีตรงไหน มันได้คุณภาพ ครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง ครับพาชมวิธีดูรถมือสองรอบๆคันกันแล้ว ถ้าท่านใดมองหารถเล็งรถอยู่สักคันว่าอยากจะได้รถใช้สักคันในราคางบ เบาๆ ก็สนใจติดต่อสอบถามหาผมเฮียหมวย ได้ครับเป็นทุกเวลาครับ เพราะเฮียหมวยหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการ จดในนามนิติบุคคลคือห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการ มีประสบการณ์กว่า 20 ปีในด้านทำธุรกิจขายรถมาครับ ท่านใดมองหาสนใจติดต่อสอบถามโทรหาผม เฮียหมวยได้ทุกเวลาเลยนะครับผมยินดีรับใช้รอคอยอยู่ขอบคุณครับ